มาครับ เจออีกหนึ่งคันครับ รถที่อยู่ใน China Pavilion มาในแบรนด์ของ Leten ครับ Leten เนี่ยต้องบอกว่ายังไม่ได้เปิดตลาดในบ้านเราแต่ว่ามีรถมาโชว์ในงานนี้ในฝั่งของ China Pavilion นะ เป็นตัว LT 190 ทรงเนี่ยมันเป็นทรงที่เราคุ้นตากันอย่างดีครับ ก็จะอยู่ในหมวดของ PG1 อยู่ในหมวดของ CT 125 ครับ แต่ว่าตัวเนี้ยมาแปลกเลย เพราะอะไร เบรกหลังไม่มี คันเกียร์ไม่มี แล้วมันขับเคลื่อนด้วยอะไรครับ ใช่แล้วครับ คันนี้มันขับเคลื่อนด้วยเกียร์ CVT ครับ ขับ CVT ไม่พอครับ ส่งกำลังด้วยโซ่ ส่งกำลังด้วยโซ่ แล้วก็เครื่องเป็นเครื่อง 190 cc 4 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำ ก็ถ้าเท่าที่เห็นเนี่ย มันขายในเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียแล้ว งานค่อนข้างที่จะกลางๆนะครับ ล้อเป็นล้อซี่ลวด ไม่แน่ใจว่าเป็น tubeless ด้วยหรือเปล่า tubeless หรือเปล่า บังโคลนลอยนะหม้อน้ำมีหม้อ oil ไหมไม่ใช่หม้อ oil ตัวล่างไม่ใช่หม้อ oil ครับ เป็นกันหัวเครื่องกันฝาวาล์วนะ ดิสหลังยางหลังใหญ่มากนะ110 80 17แล้วก็แหลกหลังมีมาให้เหมือนกันแหลกหลังมาให้มีเบาะหลังเบาะแบบเบาะแปะมา เบาะแปะแล้วก็โช้คยาวมากนะ ระยะ stroke ปรับรู้สึกว่าจะปรับแข็งอ่อนได้อีกนะ แล้วก็มีพักเท้าหลังมาให้ด้วย เรือนไมล์ดิจิตอลนะ คิดว่าแต่ว่าไม่มีกุญแจสนไม่ได้ครับ แล้วก็มี USB มาให้ด้วย1จุด ตรงนี้ Type A handguard เป็น handguard พลาสติกครับ โดยรวมถามผมงานอาจจะไม่ละเอียดเท่า PG1 ไม่เท่า CT 125แต่เรื่องของราคาเนี่ย ถ้าคิดมาจากเพื่อนบ้านเนี่ย มันอยู่ที่ประมาณ 70,000 ถึง 75,000 โดยประมาณนะ โดยประมาณ แต่ว่าถ้าบ้านเราก็น่าจะโดนเรื่องของภาษีรายปีแพงหน่อย เพราะว่า CC พี่เขาทะลุไปถึง 190 cc เลย มี ABS ดิสหน้า ABS ยึดหน้า ABS ด้วย แรงม้าอยู่ 20 ประมาณ 20 กว่าตัวได้นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ สเปค ราคายังไม่มีมาครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีสเปคละเอียดละเอียดเลยนะ เดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับว่า ราคามันอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็ใครนำเข้ามานะครับ
เต็มที่เลยพี่
ได้ครับ อันนี้เป็นไฟท้ายครับ ไฟท้าย LED นะ
เหมือนคนเมื่อวานพี่อยู่ตรงนี้เกือบ3 ชั่วโมงอะ
ก็ประมาณนี้เลยครับ แล้วก็มาสองสีมีสีเหลืองกับสีทราย ไฟเลี้ยว LED นะครับ ได้แล้วครับ ได้แล้ว ไฟเลี้ยว LED แล้วก็มีบังไมค์มาด้วยชิ้นบางๆ คือออปชันค่อนข้างที่จะแน่นแน่นอยู่นะ ออปชันแน่นอยู่แล้วก็ ท่อยกด้วย ยกสูงเลย ถูกใจแน่นอน ถูกใจสำหรับคนที่ไม่ถูกใจรถที่มาท่อล่างนะอ่ะสังเกตอีกข้อหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นตัวสปอร์ต ใช่ไหม ไม่เหมือนกันละ ตัวนี้ท่อยก ตัวนี้ท่อล่าง ใช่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  นี่ ท่อเดินใต้พักเท้า ส่วนคันนู้น ท่องัดขึ้นมา เฮ้ย คันนี้แหละ คันนี้เจ๋ง และอีกอย่างหนึ่งนะ นี่ มี sub tank ด้วย ไม่รู้ sub tank จริงหรือ sub tank หลอก คันนี้ครับ มี sub tank ด้วย แม่มีออปชั่นลับ มีของเล่นเป็นออปชั่นลับมาด้วยนะ อ่ะ เนี่ย มี sub tank สมมุติว่าราคา 80,000 กว่า สนใจไหม ในตัวท่อยกแล้วก็ตัวท็อปที่เป็นมี sub tank กับเกียร์ CVT คิดยังไงกันบ้าง คอมเมนต์กันหน่อย เพราะว่าเผื่อผู้ผลิตหรือว่าคนนำเข้าเห็นจะได้เป็นแนวทางให้เขาบอกได้ว่าคุ้มไหมราคากับที่ตั้งมานะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนอยู่ในรถในฝั่ง China Pavilion เนี่ยก็จะอยู่ถึงประมาณวันที่ 2 เมษายนนะครับ ใครจะมาดูรีบดู วันนี้วันที่ 27 แล้วมีเวลาอีกไม่กี่วันเท่านั้น มาดูได้เอ๊ะไม่วันที่ 2 วันที่ 1 เมษาก็น่าจะไม่ได้เห็นแล้ว ใครมาดูรีบมาดูถึงวันที่ 1 เท่านั้นนะครับ